สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดกล่อง iPhone ห้า แล้วก็ลองดูซิครับว่าตัว iPhone ห้า และอุปกรณ์ต่างๆในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับผมก็ลองมาล้วงแคะแกะเกากันเล็กๆน้อยๆตามสไตล์นายหมอคอมว่าจะจับเจออะไรก็จะบอกตามนั้นนะครับเพราะว่าบางทีก็เออไม่รู้เหมือนกันว่าที่จับอยู่นั้นคืออะไรก็ลองมาสัมผัสพร้อมๆกันครับกับ iPhone ห้า ครับผม พร้อมแล้วก็เปิดกันเลยครับ อู้อันแรกนี่คืออะไร โอ้ กล่อง iPhone ห้า นะครับ ก็เป็นกล่อง อู้ รู้สึกว่าถ้าเทียบกับ สาม จี เอส ที่เป็นเครื่องเก่าที่ผมเคยทำการแนะนำในการสอนครั้งที่แล้ว ก็จะเตี้ยลงกว่าเดิมสักเล็กน้อย แต่ความกว้างและความยาว อู้ รู้สึกว่าจะยาวกว่ากันสักหน่อยนะครับผม แล้วก็เอ่อให้เพื่อนๆช่วยดูให้ที่เขาเห็น เขาก็บอกว่าข้างกล่องบนกล่องเขียนว่า iPhone ห้า นะครับผม อ่ะ เปิดกล่องกันเลยครับผมเปิดออกมาแล้ว อู้ บนกล่องนี่ครับ อ่า จับได้แล้วครับผม ก็เป็นในส่วนของเจ้า iPhone ห้า นะครับ วางอยู่บนสุดเลยนะครับผม ก็ ก็จะมี ถ้าเพื่อนๆเคยใช้ในส่วนของ สาม จี เอส สาม อ่า สี่ ซี เอส ก็ iPhone ห้า ก็จะวางอยู่บนถาด ถาดที่วางรอง iPhone นั่นแหละครับผม เมื่อยกขึ้นมาปุ๊บ อ่า ก็จะมีในส่วนของสมุดคู่มือเล่มหนึ่ง อ่า ครับผม โอ้ ไม่รู้ไมค์ตัวนี้จะดูดเสียงในส่วนของเวลาผมแกะไปได้ยินไหมเนาะอ่ะแต่ว่าผมก็จะอธิบายไปแล้วกันนะครับ สมุดเล่มนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ข้างในเมื่อเราเปิดแกะในส่วนของกระดาษด้านหลังนิดนึงออกมา ก็จะมีเหมือนเข็ม เข็มนี้ก็เอาไว้สำหรับแกะถาดซิมของ iPhone นะครับ ใช้ได้กันเกือบจะทุกรุ่นเลย ตรงนี้ก็ผ่านไปไม่สน อ่ะ เข้าไปข้างในดูต่อครับ โอ้ มีกล่องเป็นกล่องพลาสติก อืม อ่ะ ลอง อ่า รู้สึกว่าจะมีคนมาแกะของผมแล้ว ผมก็ลองแกะดูแล้วกัน โอ้ คราวนี้ครับหูฟังของ iPhone ห้า ที่อะไร EarPods นั่นแหละครับผม ที่เขาว่ากันก็แพ็คอยู่ในกล่องพลาสติกอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทดสอบที่หลังนะครับผม โอ้ ช่องต่อมาตรงกลางถัดมาหน่อยนึง เป็นอะแดปเตอร์ของเจ้า iPhone ห้า นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่นี้เดี๋ยวนะครับ เอ๊ะ มันพับขาไม่ได้นะครับ รุ่นใหม่นี้รู้สึกตัวมันเล็กลง แต่ว่าไม่สามารถพับขาในส่วนของหัวปลั๊กได้ แต่ในส่วนของรุ่นเก่าจะตัวใหญ่สักหน่อยนึง แต่สามารถที่จะพับขาได้ ก็คืออะแดปเตอร์นี้ก็คือจะมีรู ยู เอส บี เอาไว้เสียบชาร์จกับ iPhone ได้นะครับ เอ่อ ซ้ายมือสุดนี่อะไรเนาะ ทำ ทำม้วนเป็นวงกลมมาเชียร์ โอ้ ครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสายชาร์จ ยู เอส บี ตัวใหม่นะครับผม สาย ยู เอส บี ที่เสียบกับคอมหรือเสียบกับที่ชาร์จอันเมื่อกี้ได้แหละครับผม ก็จะเป็นในหัวขนาด อู้ แปด พินนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กลงกว่าเดิม เอ๊ะ ทำไมสองข้างมันเหมือนกันเลยล่ะ น่าจะเสียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คราวนี้ แล้ว ยู เอส บี อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี แบบธรรมดาเลย สายเขาก็จะม้วนมาเป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกวงรีอะครับผม ประมาณนั้นละกันแบนๆนะครับผม โอ้ ใต้ล่างนี้ก็ไม่ทราบมีอะไรมั่ง แต่เราก็ผ่านไปดีกว่า มาจับเจ้า iPhone ห้า กันดีกว่านะครับ ว่า อ่า iPhone ห้า ตอนนี้ เอ่อ มันมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจาก สาม จี เอส หรือ สี่ ซี เอส ที่ผมเคยจับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะคุ้นเคยกับ สาม จี เอส มากกว่านะครับ ในส่วนของ สี่ ซี เอส ก็ได้จับบ้าง ก็ลองจับดูแล้วก็ความหนักนะครับ อู้ เบากว่า iPhone สี่ เอส กับ สี่ พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ความรู้สึกของแต่ละคนวัดยากครับผม แต่ความรู้สึกของผมนั้นเบาลงพอได้เลยนะครับผม อ่า เปิดต่อมา เอ่อ ยังไม่เปิดนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคลำก่อนครับ ขอคลำ โอ้ เจอปุ่มโฮมนะครับ ปุ่มโฮมก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน ลองลูบไปได้ด้าน อ่า ด้าน อ่า หน้าจอก็เรียบหมดเหมือนเดิม ด้านบนก็จะมีรูเมื่อเราสนทนาครับ ที่เอาไว้แนบหูก็จะมีในส่วนของเสียงออกตรง ตรงลำโพงด้านบนก็ อ่า ตรงนี้ก็คงจะต้องเทสในส่วนเวลาเปิดเครื่องแล้ว เราไปลูบขอบด้านบนกันดีกว่า ขอบด้านบนนะครับ มีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวทางด้านขวามือ จะเป็นปุ่มที่ไว้เปิดปิดเครื่องแหละครับ ไว้เป็นปุ่ม Screen Lock แล้วก็เอาไว้เป็น Power on Off นั่นแหละครับ แล้วก็อุถาดซิมของ สาม จี เอส ที่เคยอยู่ด้านบนก็หายไป จะไปอยู่ข้างๆ เหมือนกับของ สี่ ซี เอส แล้วก็ ตัว ห้า นี่คง เดี๋ยว อ้อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาบอกด้านขวา ด้านบนนี่ครับ เหลืออยู่ปุ่มเดียวจริงๆครับ ก็คือปุ่มที่เป็น power หรือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง อ่า แล้วในส่วนของช่องหูฟังนั้น ข้างบนเมื่อก่อนมันอยู่ข้างบน แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ลองมาจับทางด้านขวามือ ขอบด้านขวามือผมลูบไปนะครับ ลูบลูบลูบ โอ้ มันมีเหมือนช่องเล็กๆนิดเดียวครับผมที่มือสัมผัสถูก ตรงนี้น่าจะเป็นช่องที่สำหรับเอาเข็มที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับผม มา อ่า ทิ่มลงไปอะครับผม ให้ในส่วนของถาดใส่ซิมนั้นเด้งออกมาให้เราสามารถใส่ซิมที่เขาเรียกว่านาโนซิม ซึ่งเล็กพอสมควรเลยนะครับ เป็นซิมแบบใหม่ที่ทาง Apple เขาให้เราให้เราต้องใช้งานนะครับ ก็ต่อมานะครับ เราลองมาลูบทางด้านซ้ายมือดูต่อบ้างนะครับ อู้ วันนี้สงสัยจะทั้งคำทั้งรูปกันตลอดเลย อู้ เสียวๆไงไม่รู้ครับผม เดี๋ยวมัน เอ่อ ทั้งรูปทั้งคำ โอ้ รูป iPhone นะครับผม ก็ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมขอลูบตั้งแต่บนลงล่างขอบซ้ายมือก่อน เออ เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกไม่แตกต่างเลย เพราะว่าจะมีไล่จากด้านบนก็คือจะมีสาม สามปุ่มเหมือนเดิม อันแรกก็คือเป็นสวิตช์ที่แป๊กขึ้นแป๊กลงอะครับผม เมื่อเราวางตามแนวนอน ก็ถ้าเพื่อนๆเคยจำได้ผมก็จะบอกแล้วว่าอันนี้ไว้ใช้สำหรับเปิดสั่นหรือถ้าเอาขึ้นมาไว้ด้านบนก็จะใช้สำหรับมีเสียงตามปกติแล้วครับผม เหมาะกับการเข้าร่วมประชุมว่าเปิดสั่นไว้มันก็ดี พอเลื่อนลงมาอีกนิดนึง ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียง ลงมาอีกหน่อยนึงคงไม่ต้องบอกนะครับ ก็ลดเสียงนั่นเอง ตรงนี้ไม่แตกต่างจากของเดิม อ่า คราวนี้ก็เหลือด้านสุดท้าย โอ้ไม่ใช่ด้านสุดท้าย ด้านก่อนสุดท้ายก็คือขอบด้านล่างนะครับผม เราไล่มาจากทางส่วนของด้านซ้ายมือรูปดีกว่าอู้มีรูกลมๆครับผม ตรงนี้ไม่ผิดน่าจะเป็นในส่วนของช่องเสียบหูฟังนะครับ ที่เราพบในกล่องของ iPhone เมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ในกล่องพลาสติกอีกทีนึง ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเอาเปลี่ยนมาไว้ด้านล่างแล้ว เถิบมาอีกนิดนึงอู้มีอ่าเขาเรียกว่าขีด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  ลองจุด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 นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของอ่า รูไมโครโฟนให้เราพูดเข้าไปนะครับ เถิบออกมาอีกนิดนึงตรงกลางของด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องที่ไว้เสียบในส่วนของสาย ยู เอส บี นะครับ ที่เป็นสายแบบชนิดใหม่ที่ แปด พิน ซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดเล็กลงกว่าในส่วนของ iPhone รุ่นก่อนๆ พอสมควรเลยนะครับ ก็ช่องนี้ผมว่าเล็กกว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์อีกมั้งครับเนี่ย ก็เถิบมาขวามือสุดนะครับ ตรงนี้ก็อ๋อเหลืออยู่อย่างเดียวแล้วก็คงไม่พลาดครับผม ก็เป็นในส่วนของ speaker ก็คือลำโพงออกของเจ้า iPhone นะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็ ให้คนตาดีช่วยดูมันก็เรียบๆหมดเลย ก็คือจะมีสัญลักษณ์รูป Apple อยู่ด้านประมาณกลางๆค่อนบนตรงกลางนะครับ เป็นรูป Apple โดนกัดเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ ถ้าเราหันหลังก็จะมีในส่วนของกล้อง กล้องหลังนะครับ อยู่ทางด้าน ซ้ายมือด้านบนนะครับ เป็นกล้องเราจับดูเราจะรู้ว่ามัน ผิวของตัวกล้องมันจะแตกต่างจากพื้นผิวของ ในส่วนของฝาหลังสักนิดนึง แต่ก็ฝาหลังตรงนี้ผมก็ยังอธิบายในส่วนของ เออมันจะมีผิวสองรูปแบบครับ น่าจะเป็นในส่วน พลาสติกกับอลูมิเนียมร่วมกันนะครับผม ก็แต่กล้องหน้านี่สิยัง รูปหาไม่เจอเลยว่าอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ตรงกลางของด้านบนนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของกล้องหน้าที่ผมจับเจออยู่ตอนนี้ ก็น่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาลักษณะของเจ้า iPhone ห้า ที่เรามาได้รูปๆคำๆ ความยาวก็ยาวกว่า iPhone สี่ เอส สัก ผมว่าสัก นิดนึงนะครับผม ก็ต้องลองจับกันเองครับผม ในส่วนของ ช็อปต่างๆ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น True เอ ไอ เอส ดี แท็ก J-Mart และอื่นๆ อู้โฆษณาให้หลายที่แล้ว ต้องไปขอค่าโฆษณากับใครแล้วเนี่ย โอ้ ตรงนี้ครับ มีให้เพื่อนๆได้ไปทดลองจับกันแล้ว ณ วันนี้ แต่ว่าลองมาเปิดเครื่องกันดูครับ ผมก็แอบไปเปิด Voice Over มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ten fifty-four. Slide to unlock. Messages. Double tap to open.
โอ้เราก็เข้ามาสู่ในส่วนของอ่า iPhone ตัวนี้ก็เป็น iOS หกจุดศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับผม ก็ผมก็จะทดสอบหน้า Home Screen โดยการปัดให้เพื่อนๆฟังเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ
Calendar.
วันพฤหัส
Photos. Calendar.
วันพฤหัสบดี
zero six.
ธันวาคม
Photos. Camera. Videos. Maps. Weather. Passbook. Notes. Reminders. Clock. Stocks. Newsstand folder. Zero. iTunes. App Store. Game Center. Booking. Dot com. Settings. Page one of two. Adjustable. Phone. Two new items. Mail. Six new items. Safari. Music.
อุ๊ดังปุ๊กปุ๊กแล้วก็แสดงว่าหมดแล้วนะครับผม ปุ๊กปุ๊ก <laughs> ตรงนี้แหละครับผม ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผม กับในส่วนของ iPhone ห้า ที่เราลองมาสัมผัสกัน แต่ผมก็จะนำความรู้ดีๆ อย่างนี้นำมาฝากกันเป็นตอนๆ เล็กๆ น้อยๆ ก็ต่อเนื่องจากที่ผมได้ทำในส่วนของแผ่น iPhone แผ่นแรก ซึ่งแผ่นนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของความรู้ต่อเนื่องจากในส่วนของ iPhone ที่เราเรียนรู้กันไป ใครที่อยากจะเรียนรู้เบื้องต้นก็รบกวนต้องมาติดต่อที่สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะครับผม เพราะผมจะไม่นำในส่วนของความรู้ที่อยู่ในแผ่นตรงนั้น มาให้เพื่อนๆรีรันซ้ำ แต่ว่าก็จะนำความรู้ใหม่ๆที่ผมจะสามารถหามาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรที่เราควรจะตั้งค่า เราควรจะรู้ไว้ หรือแอปใดที่พอที่จะใช้งานได้ไม่ยากสำหรับคนที่ใช้งานพื้นฐานนะครับ เพราะผมเองก็ต้องบอกว่าผมก็ใช้งานเป็นแค่พื้นๆเหมือนกันนะครับ ก็จบไปกับการแกะกล่องตามสไตล์นายหมอคอมสิริโชคกับ iPhone ห้า นะครับ ไปก่อนแล้วดีกว่านะครับ สวัสดีครับผม